The Rustlers of West Fork ล้างเดนนรก บทที่เก้า เปลวที่สั่นไหวจากกองไฟสาดกระทบผนังผาและกิ่งก้านสาขาของไม้ใหญ่เป็นเงาวูบวาบเหมือนเงาปีศาจที่ยืนตะง่านง้ำคอยจ้องหมายเอาชีวิต สายลมยามราตรีโชยพัดเสียดสีใบไม้ส่งเสียงแผ่วเบาเป็นระยะระยะ ยอดหญ้าที่ดูเป็นสีเงินยวงยามต้องแสงจันทร์สะบัดไกวเอ็นลู่ ดิกจอแดนเอนหลังพิงผนังผาทางด้านมุมไกลสุดของกองไฟ ใบหน้าซูบตอบของชายพิการตอนนี้ดูซีดเซียวและอิดโรยมากกว่าเดิมหลายเท่า ชายพิการคนนั้นกำลังหลับสนิทและในภาวะอันหลับสนิทอย่างนั้นดิกจอแดนไม่หลงเหลือเค้าแห่งความทรหดเหมือนตอนกัดฟันขี่ม้าเดินทางฝ่าแดนทุรกันดารและยาวไกล ก่อนหน้านี้เขาแสดงให้เห็นถึงท่าทรหดทั้งทางที่ป่วยหนัก ทว่ายามนี้ในยามที่กำลังหลับไหล สภาพร่างกายเขาอ่อนล้าเต็มทีฮอปอลองหันมาพูดเสียงแผ่วกับพาเมล่าสีหน้าเขารู้สึกเป็นห่วงและกังวลในตัวชายพิการผู้นี้มากทีเดียว ท่าทางพ่อคุณจะไปไม่ไหวแล้วนะแพม ผมไม่รู้เราควรเสี่ยงถอยออกจากที่นี่หรือเปล่า สถานการณ์เลวร้ายขนาดนั้น แย่กว่าที่เราผ่านมาซะอีกลำพังการเดินทางอย่างเดียวคนที่มีสุขภาพดียังแย่อย่าว่าแต่คนป่วยอย่างพ่อคุณเลย แล้วนี่เราจะยืดหรือถ่วงเวลาให้นานออกไปอีกสักวันได้ไหมคะ ให้ท่านมีเวลาพักฟื้นจนแข็งแรงพอขึ้นนั่งหลังม้าอีกสักครั้ง เราอาจต้องทำอย่างนั้นแหละแพมฮอปอลองยอมรับ แต่ความเห็นส่วนตัวผมว่าไม่ควรเราต้องรีบไปจากที่นี่เพราะถึงยังไงพ่อคุณจะอาศัยที่ตรงนี้พักฟื้นไม่ได้เด็ดขาดมันเสี่ยงอันตรายมากขืนอยู่นานไปเขาจะยิ่งเครียดและเหนื่อยล้ามากขึ้นตื่นเต้นมากขึ้นดีไม่ดีอาจถึงขั้นคุมสติตัวเองไม่อยู่แต่ก็นั่นแหละถ้าจะให้พักผ่อนแค่ สองสาม ชั่วโมงมันก็ช่วยอะไรไม่ได้มากนักเหมือนกันเราต้องพยายามหาวิธีการเพื่อหาแหล่งที่ปลอดภัยมากกว่านี้แต่อะไรก็ไม่ร้ายแรงเท่ากับว่าหากเราควบม้าหนีตอนนี้พวกอินเดียนแดงต้องไล่กวดเราแน่ แล้วสปาล่ะคะคุณคิดว่าเขาอยู่ห่างจากเราสักเท่าไหร่ ก็ไม่ไกลนักหรอกฮอปอลองส่งไม้ที่ไฟยังกินไม่ถึงด้วยวิธีดันลึกเข้ากองไฟ เส้นทางที่เรามาอาจทำให้สปาสับสนเสียเวลาบ้างเท่านั้นแต่มันไม่หลงหรอกนั่นแหละต่อให้พวกของสปาแห่มาถึงตรงนี้ในวันพรุ่งนี้เช้าผมก็ไม่รู้สึกเป็นห่วงอะไร คุณคงไม่ได้หมายความอย่างนั้นจริงๆนะ พาเมล่าล่างสถานอย่างเห็นได้ชัด ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันยอมไปตายดาบหน้าดีกว่าคิดถึงตอนที่ตกอยู่ในเงื้อมมือของเจ้าคนถ่อยคนนี้ฉันคงทนไม่ได้แน่ฉันยอมรับว่าฉันกลัวเขาจริงๆและถ้าเป็นอย่างนั้นฉันจะฆ่าตัวตายก่อนทันที ผมหมายความตามนั้นจริงแพมผมมั่นใจด้วยว่าพวกมันต้องมาถึง คุณไม่ต้องตกใจหรือกลัวอะไรเลยแพมคุณมองไม่ออกหรือถ้าพวกของสปามาถึงหุบเขาแห่งนี้นั่นหมายความว่าพวกมันต้องฝ่าด่านอาปาเช่เข้ามาแน่นอนมันหมายถึงทั้งสองฝ่ายจะต้องยิงกันแหลกสถานการณ์อย่างนี้เป็นประโยชน์ต่อฝ่ายเราไม่ว่าผลจะลงเอยยังไง และถ้ามันเป็นไปตามที่ผมคะเนผมก็มีแผนอยู่แล้ว ความจริงเขาดุนไม้เข้ากองไฟอีกก่อนเสริม ผมคิดว่าผมรู้ตอนนี้สปาอยู่ตรงไหน ในความเห็นผมผมว่ามันต้องอยู่ภายในรัศมีหนึ่งหรือสองไมล์นี่แหละ แล้วเสียงหนุ่มก็แค่นเสียงอย่างหงุดหงิดและคนเสียดายโอกาส ตอนนี้ผมรู้แน่ชัดแล้วว่าเมสไควกับจอนนี่อยู่แนวหลังโน่นนี่หากพวกเขามาเร็วกว่านี้หน่อยเดียว ฉันจำจอนนี่ได้ค่ะฮอปปี้ดูเขาชอบการต่อสู้เป็นชีวิตจิตใจ เขาไม่เคยเปลี่ยนหรอกแพมเมสไควก็เหมือนกันโดยเฉพาะเมสไควมีความสามารถในการแกะรอยไม่แพ้อินเดียนแดงทีเดียว บางทีเรื่องนี้อินเดียนแดงยังต้องเรียกพี่ด้วยซ้ำไปฮอปอลองหัวเราะฮือๆโดยไม่สนว่าเด็กสาวจะเข้าใจความหมายของประโยคสุดท้ายหรือเปล่า นั่นเป็นสูตรลับที่คุณต้องเรียนรู้เมื่อต้องมาอยู่ในถิ่นของอาปาเช่มันเป็นโรงเรียนที่พวกอาปาเช่เอามาใช้เป็นภาคปฏิบัติและถ้าคุณพลาดนั่นหมายถึงหนังศีรษะคุณพลอยหลุดออกไปด้วย เพราะเคยพูดว่าพวกอินเดียนแดงไม่ว่าเผ่าไหนก็ล้วนเหมือนปีศาจสีน้ำตาลทั้งนั้นคุณเห็นมันแวบไปแวบมาไม่ต่างอะไรกับเงาปีศาจและดูเหมือนว่ากว่าคุณจะรู้ตัวคุณก็ตกเป็นเหยื่อมันไปแล้ว เรื่องนี้เป็นความจริงที่สุดมันเหมือนปีศาจจริงๆเชื่อผมเหอะพวกมันรู้เหลี่ยมเชิงรู้เลขกลทุกอย่างที่มีอยู่ในหนังสือชนิดเรียกว่าทะลุปรุโปร่งทีเดียว ผมรู้มาว่าพวกมันจำนวนประมาณ สิบห้าสิบหก คนนอนหมอบห่างจากชายผิวขาวคนหนึ่งในระยะไม่เกินสิบสองหลาโดยที่ชายคนนั้นไม่รู้ตัวเลยและก็จะรู้ทันอะไรเป็นอะไรก็สายเกินแก้แล้ว เว้นวรรคหน่อยหนึ่งสมองใคร่ครวญสถานการณ์เฉพาะหน้า แถบนี้เรียกได้ว่าเป็นประเทศของมันโดยตรงพวกมันรู้จักสภาพภูมิประเทศชนิดหลับตาเดินยังถูกแต่เราสิไม่รู้อะไรเลย หลังจากนั้นไม่นานฮอปอลองแคสซิดี้ก็ขยับลุกขึ้นยืนเงาแห่งความคิดชนิดหนึ่งแวบผ่านเข้ามาในสมองความคิดชนิดนี้มันคอยกระตุ้นเขาอยู่ตลอดเวลา เสียงหนุ่มเบี่ยงตัวหลบออกจากรัศมีแสงไฟแม้อยู่ภายในที่กำบังมิดชิด จากนั้นก็เลยเลาะผ่านด้านหลังของหมู่โขดหินและหมู่ไม้หนาทึบเข้าสู่บริเวณที่เป็นทุ่งหญ้าหย่อมเล็กๆสูงท่วมเอวพวกอาปาเช่คงตั้งแคมป์อยู่ห่างจากตำแหน่งที่เขาซุ่มอยู่ไม่เกินครึ่งไมล์หรืออาจใกล้กว่านั้นเขาค่อยขยับคืบคลานตรงเข้าหาตำแหน่งที่ตั้งแคมป์อินเดียนแดงด้วยความระมัดระวังตัวสุดขีด แน่นอนเขาแน่ใจตำแหน่งที่ตั้งแคมป์ของพวกมันเพราะก่อนหน้าตะวันตกดินเพียงเล็กน้อยเขาสังเกตเห็นฝูงอีกาฝูงหนึ่งแห่กันมาเกาะกลุ่มบนยอดไม้ต้นนั้น ไม่มีปัญหาอีกาแห่มาก็เพราะอาหารล่อใจมันนั่นเอง ครั้นเข้าใกล้ตำแหน่งที่เขาเชื่อว่าเป็นที่ตั้งแคมป์ในระยะใกล้พอประมาณ ประกอบกับตำแหน่งนั้นอยู่กึ่งกลางระหว่างที่ตั้งแคมป์ของพวกเขาพอดี สิงห์หนุ่มจึงเพิ่มความระมัดระวังไม่ให้ปรากฏร่องรอยการเคลื่อนเข้ามาจากนั้นก็ฉีกตัวไปทางมุมด้านขวาบ่ายหน้าตรงไปทางหน้าผาด้านนั้น ครั้นพอออกห่างจากบริเวณที่ตั้งแคมป์สิงห์หนุ่มก็อาศัยความปราดเปรียวทะยานเลาะเลื้อยเป็นวงกว้างไต่ลงสู่หุบที่ลาดเอียงเป็นมุมชันอย่างรวดเร็วและเบากริบ ระหว่างลงมาตามทางลาดชัน สายตาคมกริบของเขากลาดแลสำรวจไปทั่วบริเวณ เขาจำได้ดีตรงบริเวณพื้นราบตรงข้ามปากเส้นทางที่พวกเขาอาศัยลัดเลาะลงมาและมีธารน้ำไหลผ่านสายนั้นมีหมู่โขดหินใหญ่เขาบ่ายหน้าไปทางนั้นหมู่โขดหินกลุ่มนี้ทั้งใหญ่และสูงเป็นแหล่งกำบังสายตาพวกอินเดียนแดงได้เป็นอย่างดีเขารีบหาเศษไม้แห้งและใบไม้แห้งมาสมก่อเป็นกองไฟขนาดเล็กพอไฟลุกติดเปลวเขาก็ปล่อยทิ้งไว้แล้วรีบฉากหลบออกมาฮอปอลองมั่นใจขาดตัวต่อให้เขาก่อกองไฟพวกอินเดียนแดงมองไม่เห็นแน่ เพราะระดับความสูงในตำแหน่งที่ตั้งแคมป์ของพวกมันไม่สูงพอถ้าจะเห็นก็เห็นจากหน้าผาสูงฟากตรงข้าม ซึ่งก็คือฟากที่พวกเขาลัดเลาะลงมานั่นเอง ไม่ผิดกองไฟกองเล็กนี้เขาทำไว้เพื่อเป็นกับดักสำหรับอเวลี่สปาโดยเฉพาะ สิงห์หนุ่มไต่ผนังผาลาดเอียงย้อนกลับขึ้นมาอีกครั้งโดยไม่ทิ้งร่องรอยให้เห็น เขาใช้วิธีเดินลุยธารน้ำก่อนและพอเดินลุยอย่างแผ่วเบามาได้ไกลพอสมควร ก็ปีนขึ้นต้นไม้โยนตัวกลับลงมาที่ผนังผาเลื้อยเลาะช้าๆกลับขึ้นมาการเคลื่อนไหวของเขาเป็นไปอย่างเชื่องช้าเพราะต้องระวังไม่ให้เกิดความผิดปกติรวมทั้งไม่ทิ้งร่องรอยให้ใครเห็นดังนั้นกว่าจะย้อนกลับขึ้นมาได้ เขาต้องใช้เวลาอยู่นานสองชั่วโมงเต็มๆแต่ถึงจะเสียเวลาไปมากขนาดนั้นสิงห์หนุ่มอย่างเขาก็รู้ดี ผลจากความพยายามของเขามันต้องคุ้มค่าแน่ เมื่อกลับขึ้นมาได้ฮอปอลองแคสซิดี้ก็ยังไม่กลับเข้าไปในแคมป์พักทันทีแต่ใช้เวลาอันมีค่าเตร่ไปสำรวจตรงบริเวณที่เป็นช่องรอยแตกที่เขาเห็นมาแล้วก่อนหน้านี้ พอเข้าไปใกล้ เขาก็เห็นผนังเขาบริเวณนั้นรกครึ้มไปด้วยต้นไม้และพุ่มไม้ หมู่ไม้เหล่านี้ขึ้นกันอย่างเบียดเสียดยัดเยียดแทบจะเรียกว่าหาที่ว่างไม่ได้ เขาเดินแหวกพุ่มไม้ทะลุไปอีกด้านซึ่งเป็นเนินลาดมีโขดหินน้อยใหญ่และเกะละกะไปหมด ระหว่างยืนตะงานเหนือขอบผาทางลาดสายตาเขาก็เห็นช่องรอยแตกขนาดเคืองจ่ออยู่ตรงหน้านี่เอง มันอยู่ห่างออกไปในระยะเพียงไม่กี่ก้าวระหว่างยืนตรงนั้น ระหว่างสำรวจอย่างพินิจสายลมก็โชยมาปะทะใบหน้าพัดเส้นผมเขาปลิวไสว ด้านในของช่องรอยแตกมืดมิดคะเนความลึกไม่ได้เพราะตำแหน่งที่เขายืนอยู่มันสูงกว่าช่องที่มีลักษณะเป็นโพรงลึก ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจหยิบหินก้อนหนึ่งโยนลงไปตรงกลางของทางลาดชันซึ่งเห็นอยู่ตรงหน้า เขาได้ยินเสียงสะท้อนกลับขึ้นมาซึ่งคะเนว่าลึกประมาณสักสามสิบฟุตเศษชายหนุ่มแค่นเสียงส่ออาการหงุดหงิด อย่างไรก็ตามไหนๆก็ไหนๆอุตส่าห์ลงทุนสำรวจกันถึงขนาดนี้แล้วจะลงไปดูเพิ่มอีกหน่อยจะเป็นไรไปล่ะ สิงห์หนุ่มค่อยๆเคลื่อนตัวลงตามทางลาดอย่างระวังตัวสุดขีด ทันใดนั้นเองชายหนุ่มพลันรู้สึกว่าเท้าข้างหนึ่งแตะพื้นที่มีลักษณะเปลี่ยนไปจากเดิมเขารีบทรุดตัวลงทันทีเอานิ้วสำรวจพื้นบริเวณนั้นอย่างตื่นเต้น พื้นบริเวณนั้นมีลักษณะไม่แข็งเหมือนหินภูเขา เขาออกแรงกดก็พอกดได้ เมื่อควานมือไปทั่วๆบริเวณข้างหน้าไกลสุดช่วงแขนพื้นที่เขาควานไม่มีโขดหินก้อนหินแถมยังราบเรียบเสมอกันและมีขนาดกว้างพอสมควรอีกต่างหาก ใช่เลยมันเป็นเส้นทางสัญจรฮอปอลองแคสซิดี้เดาไม่ออกว่านี่เป็นเส้นทางเพื่อเกมล่าสัตว์หรือเป็นเส้นทางของพวกอินเดียนแดงแต่คะเนได้ว่ามันเป็นเส้นทางที่ทอดผ่านไปยังช่องรอยแตกนั่นเอง สิงห์หนุ่มลุกขึ้นยืนเต็มสัดส่วนแล้วเริ่มไต่กลับไปทางเดิมโดยไม่จำเป็นต้องตามไปสำรวจเส้นทางสายนั้น ก็ในเมื่อมันมีสายลมโชยออกมาปะทะใบหน้าเขา นั่นอาจหมายถึงว่าช่องรอยแตกที่เห็นแท้ที่จริงคือโพรงถ้ำนั่นแหละหากจะผิดไปจากนี้ก็คงไม่ถึงกับห่างไกลความจริงสักเท่าไหร่เลย มันเป็นทางออกเป็นทางทะลุไปอีกด้านอย่างไม่ต้องสงสัย พาเมล่าโผล่ให้เห็นตรงมุมไกลของหมู่โขดหินสีหน้าท่าทางแสดงความโล่งอกเมื่อชายหนุ่มเดินเข้ามาในแคมป์พัก นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะฉันเป็นห่วงแทบตายกลัวคุณจะหลงทางหรือไม่ก็ถูกฆ่าตายไปแล้ว ดวงตาของเธอจ้องหน้าเขาอย่างพินิจ คุณพบอะไรงั้นใช่ไหมคะ คุณอาจจะพูดถูกนะแพม ชายหนุ่มย่อตัวลงนั่งบนพื้นพ้นรัศมีแสงไฟไปเล็กน้อย คุณนอนหลับดีกว่าอีกชั่วโมงผมจะปลุกคุณ หมายความว่าคุณจะอยู่ยาม อือฮึ สำหรับคืนนี้ผมไม่กังวลหรือห่วงเรื่องอินเดียนแดงพวกนั้นหรอกจะห่วงก็ห่วงแต่พวกของสปาเท่านั้นแหละอินเดียนแดงมีข้อจำกัดในการต่อสู้ตอนกลางคืนนั่นเป็นความเชื่อของพวกมันแต่กับสปาไม่มีพูดก็พูดเถอะนะแพมถ้าจะสู้ให้ผมสู้กับอินเดียนแดงดีกว่าสู้กับพวกของสปา เอาละคุณเงียบสักหน่อยดีกว่านะถ้าทางคุณอิดโรยไม่น้อยขืนทางตาแบบนี้คุณน่ะจะแย่ก่อนใครเพื่อนอเวลี่สปาต้องไม่ยอมปล่อยให้ชัยชนะที่เคยอยู่บนอุ้งมือมาแล้วต้องหลุดลอยออกไปอย่างง่ายดายเช่นนั้นฮอปอลองเองก็เป็นนักแกะรอยและเป็นนักสะกดรอยตามล่าคนอื่นเหมือนกันเขาจึงไม่เคยประมาทมือปืนนอกกฎหมายร่างใหญ่คนนั้นแม้แต่น้อยเพราะนอกจากจะมีจิตใจเหี้ยมโหดไร้ความปราณีแล้วหมอยังมีความสามารถในการไล่ล่าเหยื่อเหมือนหมาป่าหิวกระหายเหนือสิ่งอื่นใดก็คือคนของมันแต่ละคนล้วนเกลียดชังฮอปอลองชนิดเข้ากระดูกทุกคนผิดกันแต่เหตุผลของแต่ละคนไม่เหมือนกันเท่านั้น พวกนี้กระเฮี้ยนกระหือรือเพื่อที่จะแก้แค้นมากกว่าจะคิดหยุดกลางคัน เมื่อเอาใจเขามาใส่ใจเราสิงห์หนุ่มรู้ดีไอ้มือปืนร่างใหญ่คนนั้นต้องสับสนงุนงงแน่นอน หากฮอปอลองบ่ายหน้าขึ้นเหนือหรือลงใต้เรื่องนี้ไม่มีอะไรต้องแปลกใจจนนิดเดียวแต่กับการบ่ายหน้าตรงดิ่งขึ้นสู่ยอดเขาที่สูงที่สุดของเทือกเขาแถบนี้เทือกเขาที่ไม่มีใครรู้จักเส้นทางเทือกเขาที่เต็มไปด้วยหน้าผาสูงชันหุบเหวที่ลึกสุดอย่างและดงป่าหนาทึบแบบนี้มันดูเหมือนเป็นการสร้างกลลวงมากกว่าฮอปอลองแคสซิดี้เคยนึกสงสัยว่าจะมีทางผ่านทะลุไปถึงอัลมาจริงหรือ หลังจากได้ยินได้ฟังข้อมูลจากโคบาลสูงอายุในทุ่งเลี้ยงสัตว์ของซิมแทชเชอร์ซึ่งมีเครื่องหมายการค้าทีบาเป็นลิขสิทธิ์อันชอบธรรมตามกฎหมาย แต่เดี๋ยวนี้สิงห์หนุ่มรู้แล้วคำเล่าลือเกี่ยวกับเส้นทางสายนั้นมีอยู่จริงไม่ใช่คำพูดโคมลอย โคบาลสูงวัยคนนั้นยังไม่เขาบ่ายหน้าสู่ทิศเหนือของไวท์วอเตอร์บันดี้ซึ่งตอนนี้ยอดเขาแห่งนั้นก็ปรากฏให้เห็นเป็นประกายขาวโพลนด้วยหิมะอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ และอยู่เบื้องหน้าเกือบเป็นเส้นตรงก็คือภูเขาวิลโลเมาเทนข้อมูลทุกอย่างที่ได้ฟังมาตรงกับข้อเท็จจริงทุกอย่างเมื่อเป็นเช่นนี้เส้นทางลับสายดังกล่าวจะต้องเริ่มจากเส้นทางใหม่ที่เขาเพิ่งค้นพบนั่นแหละ มันมีอยู่จริงๆ สิงห์หนุ่มมั่นใจขาดตัวเส้นทางสายนั้นมีทิศทางทอดผ่านไปยังทิศตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ช้าก็เร็วเขาจะต้องเปิดรายการแจงสีเบี้ยกับสปาให้เสร็จเรื่องเสร็จราวสักทีฮอปอลองคบคิดปัญหานี้ระหว่างดุนท่อนฟืนเข้ากองไฟอีกท่อน แน่นอนคนอย่างเขาไม่เคยรู้จักคำว่ากลัวมาก่อนเพียงไม่นิยมการเข่นฆ่าเท่านั้นเรียกว่าถ้าเลี่ยงได้เขาจะเลี่ยงแต่นั่นแหละชั่วชีวิตคนเรามีบ่อยครั้งเหลือเกินที่ไม่สามารถหลบเลี่ยงเหตุการณ์แบบนั้น นอกจากนี้เขายังรู้ดีว่าต่อให้เขาพยายามเลี่ยงสักแค่ไหนก็ตามคนอย่างอเวลี่สปาก็จะออกตามล่าเขาจนได้นั่นแหละ ตอนนี้เขามีส่วนร่วมในสงครามแล้วครั้นเกมไล่ล่าและถูกล่าจบสิ้นลงพวกเขาจะต้องตัดสินยุติเรื่องราวความขัดแย้งทั้งมวลด้วยลูกตะกั่วสถานเดียว ในที่สุดสิงห์หนุ่มก็ปลุกพาเมล่าเมื่อปลุกให้เด็กสาวอยู่ยามแทนชั่วคราวแล้วสิงห์หนุ่มก็ผล็อยหลับเอาแรงทันทีเขาหลับสนิทสนิทชนิดที่เสียงดังแผ่วเบาซึ่งไม่ใช่เสียงแห่งรัตติกาลก็ไม่อาจปลุกให้เขาตื่นจากการหลับไหลได้ ตลอดวันที่ผ่านมาอินเดียนแดงเผ่าพิอูเต้ซึ่งเป็นคนของสปาหลงรอยของฮอปอลองแคสซิดี้สี่ครั้งแล้วมาพบอีกสี่หนสลับกันอยู่อย่างนี้กระทั่งในที่สุดก็พบร่องรอยบนขอบชายหน้าผาที่ฮอปอลองนำสองพ่อลูกลงสู่หุบลึกเบื้องล่างสปายืนมองจากเบื้องบนพลางสบถเบาๆอย่างเดือดดาล ไอ้หมอนี่มันละห่ำเป็นบ้า มือปืนจอมโหดยังต้องยอมรับ เป็นข้าข้าไม่กล้าเสี่ยงวะกับเส้นทางที่ไม่รู้จักแบบนี้ คนที่ติดสอยห้อยตามสปามามีอยู่ด้วยกันทั้งหมดแปดคนบางคนก็จัดว่าเป็นมือเยี่ยมและโหดที่สุดในบรรดาลูกสมุนทั้งหมด แน่นอนแอนซี่มอลลี่ไม่ยอมอยู่โยงเฝ้าบ้านพักทั้งทั้งที่มือยังไม่หายแถมยังมีอาการปวดหัวหนึบๆพอฤทธิเดชด้ามปืนพกกระบอกนั้น โคบาลร่างสูงที่ถูกฮอปอลองจับมัดมืออุดปากก็มาด้วยหมอนี่ชื่อลีแวนพลอตเตอร์มีประกาศนียบัตรเป็นหมายจับในสามรัฐในข้อหาลักวัวปล้นแบงค์และฆ่านายอำเภอคนหนึ่งที่เหลืออื่นๆก็มีเอ็ดเฟรมสันโทนี่คิวยาสสามพี่น้องตระกูลลีดอนจากอานิมัสซึ่งล้วนเป็นเด็กหนุ่มรุ่นกระทงทั้งนั้นและสุดท้ายก็คือนักแกะรอยอินเดียนแดงเผ่าพิอูเต้ นายแน่ใจมันลงไปทางนั้นอามิโก แฟรมสันขมวดคิ้วเพ่งตามองไปที่หน้าผาสูงชันอย่างไม่อยากเชื่อ คนคนนี้เป็นชายร่างใหญ่แผงไหล่กว้างกล้ามเนื้อหน้าอกโหนกนูนเป็นมัดๆให้ตายเหอะวะข้าไม่อยากเชื่อเลยต่อให้แพ้ที่บูชาพระเจ้ายังไม่กล้า แต่แคสซิดี้กล้าวะพลอตเตอร์ให้ความเห็น อินเดียนแดงพยักหน้า แน่นอนเขาลงไปทางนั้นเส้นทางโอนมิมเบนอส งั้นก็แสดงว่ามันยังไปได้ไม่ไกล มอลลี่เปรยอย่างพึงใจ สิ่งที่ข้าต้องการคือกระสุนนัดเดียวนัดเดียวเท่านั้น อยากลงไปเดี๋ยวนี้เลยไหมล่ะแอนซี่ สปาบุ้ยไปที่โขดหินใหญ่ที่ตั้งแขวนอยู่ริมผาสูง ท่ามกลางสภาพอากาศขมุกขมัวแบบนี้ทุกคนก็เห็นว่ามันเป็นเส้นสีดำยาวเป็นเทือกบอกให้รู้ว่าเป็นภูเขาหินเท่านั้น ถ้านายอยากไปก็ไปสิฉันให้โอกาสนายเป็นคนแรกก็ได้ สปาแค่นเสียง มอลลี่จ้องหน้าสปาด้วยสีหน้างุ่นงงสงสัย ผมขอรอดีกว่าหมอกระชากเสียงขุ่นๆอย่างดื้อรั้น เราจะเล่นงานมันตอนรุ่งอรุณอเวลี่สปาดูมีความเชื่อมั่นเต็มเปี่ยม หมอยืนมองสำรวจภูมิประเทศเทือกเขาเบื้องหน้าอย่างละเอียดถี่ถ้วนแต่มองเท่าไหร่ก็มองไม่เห็นทางออกกระทั่งเส้นทางก้นหุบก็ยังไม่มีวี่แววเลย มันพาตัวเองไปติดกับเองแท้ๆ เอ็ดแฟมสันเดินมาหยุดตรงริมขอบผาเพ่งตามองด้วยความสนใจ หมอไม่เคยนึกเป็นกังวลเกี่ยวกับฮอปอลองแคสซิดี้เลยหมอเชื่อมานานแล้วเรื่องราวเล่าขานที่เกี่ยวกับชายคนนี้เป็นเรื่องแต่งเติมเกินความจริงแต่ที่หวั่นหมอหวั่นพวกอาปาเช่มากกว่าหมอเคยเห็นพวกมันทำกับเชลยที่พวกมันจับได้มาแล้วคนหนึ่ง ที่สำคัญดินแดนแถบนี้เป็นถิ่นของมันซะด้วย มันเป็นดินแดนที่หมอต้องติดตามสปาด้วยความรู้สึกตะคั่นตะคลอ อยากดูก็ดูไซเต็มตา สปาผายมือไปทั่วบริเวณหุบที่อยู่ด้านล่าง มันเอาตัวเองไปติดในรูที่มันมีทางออกแม้ทางเดียวมันติดแงกอยู่ข้างล่างนั่นหนีไม่รอดหรอก แล้วสปาก็ชี้ไปที่แนวเทือกเขาขนาดมหึมาที่ขวางกั้นอยู่ทางด้านทิศตะวันตกณตำแหน่งนั้นยอดเขาสูงใหญ่ทะมึนเสียดฟ้าห้ายอดตั้งตระหง่านงำตัดเส้นขอบฟ้าแต่ละยอดสูงถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ฟุตและที่ไกลออกไปทางด้านทิศเหนือก็มียอดเขาสูงมากมายแต่ละยอดเหยียบหมื่นฟุตล้วนๆ แถบนั้นโคตรกันดารเลยแหละสปาบอก ตอนนี้ก็ปลายฤดูเต็มทีบนยอดเขาพวกหิมะตกแล้วด้วยอีกไม่นานหิมะจะโปรยปลายลงมาปิดกั้นเส้นทางเข้าออกตะวันตกทุกสายทีนี้แหละได้สวยแน่ งั้นแสดงว่ามีทางออกนะสิใช่หรือเปล่า อือหือแต่ไม่ใช่ผ่านแถวนี้ไอ้มีน่ะมีแน่แต่โน่นไกลออกไปทางด้านเหนือโน่นสำหรับตอนนี้มันติดแหงกอยู่ข้างล่างพรุ่งนี้เช้าเราจะลงไปลากคอมันขึ้นมา ทว่าทันใดนั้นแววตาของสปาคมวาวขึ้นมาทันที ลึกลงไปในหุบเขาลึกที่มืดมิดและกว้างใหญ่ เขาเห็นแสงสว่างเลืองเลื่อๆนั่นเป็นแสงจากกองไฟขนาดจิ๋ว ชัดเลยแคสซิดี้กับจอร์แดนสองพ่อลูกตั้งแคมป์พักอยู่ตรงนั้น ขณะกำลังยิ้มย่องได้ครู่เดียวเจ้าพ่อมาเฟียแห่งท้องทุ่งก็แค่นเสียงสบถในลำคอพอที่เลยลึกลงไปทางด้านใต้ก็มีแสงไฟสาดส่องให้เห็นเลือนลางอีกจุดเหมือนกัน นั่นเป็นแสงจากกองไฟตั้งแคมป์หรือเปล่าเรื่องนี้เขาเองก็บอกไม่ได้ แต่ถ้าใช่มันเป็นใครกันแน่อเวลิสปาไม่มีทางรู้ได้เลยกองไฟกองแรกที่เห็นนั้นแท้จริงเป็นกองไฟกองเล็กที่พวกอาปาเช่ก่อขึ้น กองไฟกองนี้ซุกซ่อนมิดชิดไม่มีทางมองเห็นได้จากพื้นราบนอกจากยืนมองจากชายหน้าผาสูงเท่านั้น เวลาผ่านไปนานพอสมควรหลังกินอาหารเรียบร้อยและคนของเขาส่วนใหญ่ทิ้งตัวนอนกับที่นอนเรียบร้อยสปาก็ย้อนมายืนดูตรงหน้าผานั้นอีกหน กองไฟกองแรกดับไปแล้วเหลือแต่กองไฟที่อยู่เลยลึกลงไปในก้นหุบเท่านั้นที่ยังส่องแสงเรืองๆนั่นเป็นกองไฟที่ฮอปอลองแคสซิดี้ก่อลวงไว้ สปาสั่นหัวอย่างงุ่นงงรู้สึกกังวลและลึกขึ้นมาฉับพลัน คนที่อยู่ต่ำลงไปเป็นใครกันแน่ แต่แล้วสปาก็ฉีกยิ้มแน่นอนนั่นต้องเป็นเล่ห์กลทำให้เขาสับสนมีแต่คนฉลาดเป็นกรดอย่างแคสซิดี้เท่านั้นที่คิดแผนนี้ออก ตะวันรุ่งแสงสาดและสมีอ่อนเลืองฮอปอลองก็ยังนอนอยู่ สิงห์หนุ่มไม่ได้นอนหลังโขดหินใหญ่ซึ่งเป็นแหล่งกำบังชั้นดีหากแต่นอนกลางหมู่หินเล็กๆที่มีหญ้าสูงและพุ่มไม้เตี้ยรายรอบตำแหน่งที่เขานอนไม่มีที่กำบังไกลแต่สามารถมองเห็นทิวทัศน์รอบด้านได้ตลอดไม่มีอะไรขวางกั้น ที่สำคัญเขาไม่ต้องโผล่หัวพ้นแนวโขดหินหรืออ้อมหลังแนวโขดหินให้เป็นเป้าสายตาของอินเดียนแดง ซึ่งกำลังจับตามองการเคลื่อนไหวของเขาอยู่ตรงนั้น ถัดไปทางด้านหลังของตำแหน่งที่นอน พาเมล่ากำลังยุ่งกับกองไฟ จัดการต้มกาแฟและอุ่นอาหารที่ยังพอมีเหลืออีกเพียงเล็กน้อย ดิกจอแดนกำลังนั่งเอนหลังพิงผนังโขดหินใหญ่ ไรเฟิลวางพาดตักอย่างเตรียมพร้อมแก้มของชายพิการดูตอบยิ่งกว่าเดิมเบ้าตาก็ดูกลวงโบมีแต่จิตวิญญาณและกำลังใจเท่านั้นที่ยังแข็งแกร่งประดุจเพชร กาแฟยังไม่ทันหมดถ้วย โสตประสาทเขาพลันแว่วเสียงการเคลื่อนไหวแผ่วๆดังมาจากแนวดงไม้เบื้องล่าง แม้การเคลื่อนไหวจะแผ่วแสนแผ่วเพียงทำให้หญ้าสั่นไหวเล็กน้อยก็ตาม ประสบการณ์เก่ากึกของสิงห์หนุ่มฮอปอลองแคสซิดี้ก็บอกได้ทันทีอินเดียนแดงคนหนึ่งกำลังคลานกระเดิบตรงมาทางที่เขานอนอยู่ มันเริ่มเคลื่อนไหว หรือไม่อีกทีก็กำลังจะเคลื่อนไหวเข้าจู่โจมแล้ว ชายหนุ่มชายตามองไปทางเส้นทางภูเขาสายนั้นด้วยความระวังสุดขีดตอนนั้นฮอปอลองไม่มีทางรู้เลยว่าสปากับพลพรรคที่ติดตามมาด้วยก็กำลังลงมาที่ก้นหุบ แสงตะวันสาดส่องเส้นทางด้านบนก่อนจะแผ่รัศมีการครอบคลุมลงมาถึงข้างล่างสุดและทันทีที่แสงตะวันขึ้นพวกของสปาก็เคลื่อนตัวลงมาทันที ขณะนั้นพาเมล่าหยิบไรเฟิลของเธอแล้วเข้ามาร่วมสมทบ ตรงบริเวณใกล้โขดหินฮอปอลองเลี้ยวกลับมามองทางที่ตั้งแคมป์ ม้าทุกตัวได้รับการผูกอานเรียบร้อยและซ่อนพ้นสายตาอยู่ในดงไม้ อุปกรณ์จำเป็นในการเดินทางถูกจัดเก็บผูกติดหลังม้าเรียบร้อยเช่นกัน ถ้าพวกเขาจำเป็นต้องวิ่งขึ้นมาแล้วควบหนีพวกเขาก็สามารถทำได้ สิงห์หนุ่มหันกลับมาแล้วนอนคว่ำประทับไรเฟิลแนบติดร่องไหล่อย่างมั่นคง ดวงตาสีฟ้าเย็นชาพุ่งมองไปข้างหน้า ก่อนหน้าที่ฮอปอลองจะหันกลับมายกปืนไรเฟิลประทับไหล่ อาปาเช่สี่คนค้นพบร่องรอยที่เขาลอบลงไปก่อไฟข้างล่างเมื่อกลางดึกของคืนที่ผ่านมาพวกมันเชื่อว่าคนขาวที่มันโจมตีเมื่อคืนพยายามจะหลบหนี หลังจับกลุ่มปรึกษากันครู่เดียวอาปาเช่ทั้งสี่ก็กระจายกำลังออกค้นหาร่องรอยอย่างรวดเร็ว กระทั่งมาพบกองไฟที่ซ่อนอยู่กลางหมู่โขดหินใหญ่ข้างล่าง พอพบกองไฟณตำแหน่งนั้นอาปาเช่ทั้งสี่พลันสะดุดหยุดกึกท่าทางตื่นตัวและระมัดระวังเต็มที่ สัญชาตญาณบอกให้พวกมันรู้ทันทีว่าต้องมีเรื่องผิดปกติเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะหากคนที่มันกำลังตามล่าทั้งสามลอบลงมาได้ไกลขนาดนี้พวกมันคงเผ่นหนีขึ้นไปตามเส้นทางสายนั้นแล้ว และระหว่างที่กำลังรีรอเหมือนไม่แน่ใจนั่นเองพวกมันก็เห็นชายขี่ม้าเก้าคนกำลังเคลื่อนตัวลงมาจากเส้นทางที่ทอดลงสู่หุบสายเดียวกัน คนกลุ่มหลังลงมาถึงก่อนที่พวกมันจะทันฉากหลบเข้าดงไม้ทางสปาเองก็เห็นเช่นกันพอลงมาถึงก้นหุบก็ตกตะลึงพึงเพลิดพอเห็นเงาร่างสีน้ำตาลเคลื่อนไหววูบวาบก่อนหน้านี้เขาไม่เห็นเพราะก่อนถึงก้นหุบมีดงไม้หนาทึบบดบังสายตาอยู่เขาเห็นแค่แวบเดียวเท่านั้นอาปาเช่ มือของสปาแตะด้ามปืนพกยี่ห้อโคอย่างว่องไวสุดขีด เขาลั่นไกในจังหวะที่อินเดียนแดงคนหนึ่งพุ่งทะยานเข้ามา เสียงปืนแผดคำรามสนั่นหุบอินเดียนแดงคนนั้นโดนกระสุนเข้าอย่างจังร่างกระเด็นหงายพลึงพร้อมๆกันนั้นเสียงปืนพันแผดระงมเสียง ระเบิดถี่ยิบแล้วเจคลีดอนก็ล่วงผอยลงจากหลังม้าเป็นคนแรกหมอเอามือกุมหน้าอกเลือดทะลักอย่างกระท่อประปาแตกก่อนชักกระตุกสองสามทีแล้วนอนสงบแน่นิ่ง ทันทีที่เสียงปืนแผดคำรามฮอปอลองรู้ทันทีแผนลวงของเขาได้ผล เขารีบเบนสายตากลับมายังจุดที่แววเสียงเคลื่อนไหวที่อยู่ใกล้สุดการเคลื่อนไหวตรงบริเวณนั้นได้ยินถนัดเพราะแตกตื่นเสียงปืนที่แผดคำรามกระทันหันฮอปอลองเล็งไปที่พงหญ้าถึงจะยังไม่เห็นตัวแต่เขาก็มั่นใจอินเดียนแดงคนหนึ่งอยู่ตรงนั้นสิงห์หนุ่มเล็งอยู่อึดใจก็เหนี่ยวไก ทันทีที่เสียงปืนแผดคำรามประสาทหูของเขาก็ได้ยินเสียงกระสุนเจาะทะลวงเนื้อมนุษย์พร้อมๆกับเห็นอาปาเช่คนนั้นผงกหัวสูงขึ้นเขากระดิกไกปืนอีกนัดอย่างรวดเร็ว ไล่ๆกันนั้นเสียงปืนไรเฟิลก็แผ่ตามมาอีกสองนัดซ้อน จากพาเมล่ากับดิกจอแดนเพราะความที่ไม่รู้กันมาก่อนเจ้าอินเดียนแดงเคราะห์ร้ายคนนั้นจึงโดนกระสุนไรเฟิลทะลวงถึงสี่นัดตายสนิทตรงนั้นเอง เสียงปืนยังคงแผดคำรามอย่างต่อเนื่องฮอปอลองฉากแวบกลับมาที่ม้าเร็ว สิงห์หนุ่มกระแทกเสียงแผ่วต่ำ ขึ้นมาคุณก่อนดิกพริบตาเดียวทุกคนก็พร้อมบนหลังม้าฮอปอลองขี่นำลัดเลาะอาศัยดงไม้หนาทึบเป็นฉากกำบังบ่ายหน้าไปตามเส้นทางที่เขาเพิ่งค้นพบเมื่อคืนทิ้งความสับสนโอลหม่านและเสียงปืนระหว่างฝ่ายสปากับอินเดียนแดงไว้เบื้องหลัง